ครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บั้งไฟพญานาคที่เรามักจะได้ชมกันทุกปีนั้นส่วนใหญ่จะสามารถชมได้ริมแม่น้ำโขงที่อำเภอโพนพิสัยอำเภอ รัตนวาปี อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายและอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอบึงโขงหลงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ ครับ ซึ่งแต่ละปีนั้นจะมีให้เห็นบั้งไฟพญานาคได้ไม่เท่ากัน บางจุดจะได้เห็น บั้งไฟพญานาคเยอะบางจุดมีน้อยแตกต่างกันไปครับ ปีนี้ปรากฏการณ์ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ตรงกับคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นตามเรามาดูว่ามีจุดไหนที่จะสามารถมองเห็นบั้งไฟพญานาคได้บ้างครับ จุดชมบั้งไฟพญานาคหนองคาย หนึ่ง ลานนาคาเบิกฟ้า อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ลานนาคาเบิกฟ้าตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าวัดไทยในเขตเทศบาลตำบลโพนพิสัย ริมฝั่งแม่น้ำโขงโดดเด่นด้วยพญาพิสัย ตะ นาคราชซึ่งเป็นองค์พญานาคเจ็ดเศียรสีทองอร่ามงดงามตั้งอยู่ ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พุทธอุทยานนานาชาติเป็นอีกจุดชมบั้งไฟพญานาคที่เห็น สวยงามมากครับ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงที่พบว่ามีบั้งไฟพญานาคขึ้นมากเป็นอันดับต้นๆอีกด้วยครับ ที่นี่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมปฐมรัตน ธรรมเจดีย์ เจดีย์รูปทรงประติมากรรมดอกบัว จำลองประติมากรรมบนสวรรค์ นอกจาก มารอ ชมบั้งไฟพญานาคก็สามารถชมสิ่งต่างๆได้อีกด้วยนะครับ วัดไทยเป็นวัด ที่ เที่ยวดังในจังหวัดหนองคายครับ เพราะที่นี่เป็นที่ตั้งของถ้ำพญานาคหรือถ้ำเมืองบาดาลจำลองโดยมีพญา นาค นาคไซ นาคปกเก้าเศียรที่ประตูทางเข้าเมืองบาดาลซึ่งจะเชื่อมเข้าไป ในลำตัวของพญานาคโดยนักท่องเที่ยวจะ ลอดเข้าทางส่วนท้องของพญานาคและจะ มุดออกทางส่วนหางของพญานาคในบริเวณ ริมฝั่งโขง หน้าวัด ไทยเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคที่ได้รับความนิยมที่สุดด้วยจังหวัด หนองคายอีกด้วยครับ วัดหินหมากเป้งตั้งอยู่ที่บ้านไทยเจริญ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เป็นวัดที่สร้างอยู่ริมฝั่ง แม่น้ำโขงครับ ที่นี่เป็น อีกจุดที่สามารถชมบั้งไฟพญานาคได้อีกด้วย รวมถึงที่นี่เป็นแต่เดิมเคยเป็นที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เทศ เทศรังสี เกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสานซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้าน ในจังหวัดบึงกาฬริมฝั่งแม่น้ำโขงเป็นอีกจุดที่เราสามารถไปชมความสวยงามของบั้งไฟพญานาคได้ ซึ่งแก่งฮาฮงนั้นเป็น แอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่กั้นระหว่างจากฝั่งไทยถึงฝั่งลาว และยังเป็นที่ เรียกกันว่า สะดือแม่น้ำโขงอีกด้วยเนื่องจากมีน้ำไหลเชี่ยว จนเป็นหลุม รูปกรวยลงไปแม่น้ำนั่นเอง งานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก สองพัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ